สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ Facebook นะคะวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องพ่อปู่ต่อนะ อี พี สาม นะคะไม่สบายนะช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ คือที่โรงพยาบาลนะฉุกเฉินที่พ่อปู่กระโดดลงรางรถไฟแล้วขาขาดเนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลแจ้งว่าพ่อปู่นะคะคืออืม อยู่ในขั้นอันตรายนะคะไม่มีหมอคนไหนรักษานะคะทางโรงพยาบาลก็เลยปล่อยให้พ่อปู่นะคะเลือดอาบนะอยู่บนเตียงนะคะทางโรงพยาบาลไม่ยอมรักษาให้พาพ่อปู่ไปโรงพยาบาลของพ่อปู่นะคะซึ่งทางพ่อปู่และก็ลูกชายหรืออดีตสามีนั้นนะคะก็บอกว่าไม่มีเงินที่จะย้ายโรงพยาบาลนะทุกคน ดิฉันก็เลยต้องเอาเงินส่วนตัวดิฉันไปจ่ายค่าโรงพยาบาลเพื่อที่ย้ายพ่อปู่นะคะมีคนด่าดิฉันเข้ามาเยอะมากนะก็ไม่ว่ากันและคนที่ส่งกำลังใจเยอะมากนะก็ขอบคุณมากๆนะคะก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่ารายจ่ายนะคะดิฉันก็รวบรวมเงินนะของดิฉันนะที่จะกลับไทยแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากที่หย่าสามีแล้วนะคะย้ายโรงพยาบาล จ่ายค่ารักษาโรงพยาบาลให้พ่อปู่นะคะเพื่อจะย้ายโรงพยาบาลไป แห่งที่สองนะคะเป็นการผ่าตัดรวมแล้วก็จะผ่าตัดการประมาณห้าครั้งที่อยู่ในห้อง ซี ซี ยู นะฮะ พ่อปู่นั้นไม่มีงานมีการทำนะลูกชายอดีตสามีก็ไม่มีงานทำดิฉันจะต้องช่วยเพื่อเอาเงินส่วนตัวของดิฉันนะที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตนะคะมาช่วยตรงนี้นะคะทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าใจเพราะมีคนบอกว่าเอ่อเอาแต่น้ำน้ำนะอย่าพูดพูดมากนะคะดิฉันก็เลยรวบรัดตัดตอนพูดความจริงไปเลยให้มันจบๆเอาสั้นๆนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะของพ่อปู่นะมีประกันนะคะแต่ประกันไม่ยอมจ่ายเนื่องจากไม่ได้ป่วยเองนะเนื่องจากเป็นการฆ่าตัวตายทางโรงพยาบาลก็เลยไม่ยอมจ่ายค่าประกันเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องออกเองนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็เลยมาตกที่ดิฉันไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าอยู่ค่ากินรวมทั้งค่า รักษาพยาบาลบางส่วนด้วยนะคะบางคนคือ ดูคลิปไม่จบหรือไม่ได้ดูอดีตที่หรือคลิปเก่าๆที่ผ่านมาก็มารุมด่าดิฉันนะใจเย็นก่อนนะจ๊ะใจเย็นๆก่อนนะทุกคนไม่ว่ากันนะจ๊ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของดิฉันที่จะต้องมารับผิดชอบหรือดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลเรื่องค่าป่วยโน่นนั่นนี่แต่เป็นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าถึงเราจะหย่ากันแล้วเราไม่ใช่ลูกเขาแต่เราใช้ชีวิตร่วมกับเขามานานความผูกพันมันมีการสงสารมันมี เราต้องช่วยนะคะเราไม่สามารถทิ้งได้ตรงนั้นจริงๆล่าสุดดิฉันได้ข่าวมานะคะพ่อปู่มีเงินในบัญชี แต่ไม่ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ตัวเองซึ่งดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ทำไมดิฉันต้องเป็นคนจ่ายเวลาคนเรามันอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วมันเสียความรู้สึกเข้าใจป่ะเขามีเงินแต่เขาไม่ยอมเสียค่าพยาบาลที่จะออกจากโรงพยาบาลแต่ดิฉันต้องจ่ายเข้าใจไหมเขาเอาเงินส่วนของเขาน่ะไปให้คนอื่นนะไปให้ญาติไปให้เพื่อนไปให้ครอบครัวของเขาแต่เขาไม่ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลของตัวเองนะ อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเรานะฮะคือยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลิกกันแล้วที่เราจะต้องกลับไทยนะคะมันทำให้เราเสียความรู้สึกมากมันทำให้เราเสียใจมากนะคะบอกเลยนะคะและเราก็ต้องดูแลเขาด้วย